5 เรื่องจริงช็อกวงการ ก่อนเปลี่ยนใจคบสาวห้าว เรือนหอ 50 ล้านใหม่เจริญปุระ ตัดขาดน้องสาวร่วมสกุล แยกกันอยู่หลังสะบั้นรักโจ นูโว แม้ใกล้เข้าพิธีวิวาห์ หลังจากฝันอยากมีบ้านเป็นของตัวเองมานานกว่า 10 ปี ในที่สุด ใหม่เจริญปุระ ดารานักร้องรุ่นใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน ก็ทำตามความปรารถนาในใจได้สำเร็จ เพิ่งสร้างบ้านหรูหลังโตเสร็จเรียบร้อย และทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไป โดยบ้านใหม่เจริญปุระหลังนี้ ปลูกอยู่ใกล้กับบ้านของคุณแม่ เนื้อที่กว้างขวาง ตัวบ้านใหญ่โต เป็นสไตล์อังกฤษฝรั่งเศส มีความหรูหราอลังการ แต่ก็อบอุ่นและน่าอยู่ ดีเทลเนียบตั้งแต่ประตูรั้ว ซึ่งเธอเล่าว่ากว่าจะได้มาไม่ง่ายเลย เพราะดูฤกษ์แล้วไม่เหมาะกับการสร้างบ้านแนวราบ หากจะมีก็ควรจะเป็นที่พักอาศัยสูงๆ เช่นคอนโดจะช่วยเสริมดวงชะตาได้ดีกว่า เลยต้องแก้เคล็ดและมูเตลูชุดใหญ่ จนทำให้สามารถสร้างบ้านหลังนี้ได้จนเสร็จ ใหม่เจริญปุระกับตำนานอีพริ้ง ตัวเอกจากละครเรื่องคนเริงเมือง ในเวอร์ชันปี 2531 เรื่องนี้สาวใหม่ได้แจ้งเกิดในวงการบันเทิง ชนิดที่ลบคำสบประมาทของหลายๆคนที่บอกว่าสาวใหม่เข้าวงการได้ เพราะเป็นทายาทของผู้กำกับชื่อดัง รุจ รณภพ เพราะอีพิงในเวอร์ชันนี้ได้กลายเป็นตำนานที่เป็นการตอกย้ำว่าฝีมือการแสดงของสาวใหม่นั้นไม่ได้มาเป็นเพราะว่าเส้นสายค่ะ ในยุคก่อนวงการเพลงไม่ได้เป็นคลิปให้ดาวน์โหลดแบบยุคปัจจุบัน เวลาศิลปินออกเพลงชุดใหม่หรืออัลบั้มใหม่แต่ละครั้งก็จะเป็นในรูปของเทปแคสเซ็ตที่จะมีเพลงบรรจุอยู่ในนั้นนับ10เพลง และถ้าศิลปินคนไหนมียอดขายเทปเกิน1ล้านตลับก็ว่าโคตรเก่งแล้ว แต่ไม่เพียงพอสำหรับสาวใหม่ เพราะศิลปินสาวอย่างใหม่เจริญปุระ สามารถทำยอดขายอัลบั้มได้ถึงล้านตลับได้ถึง2อัลบั้ม อัลบั้มแรกความลับสุดขอบฟ้า วางจำหน่าย 7 สิงหาคม 2535 และอัลบั้มแผงฤทธิ์วางจำหน่าย 19 พฤศจิกายน 2541 เส้นทางความรักของสาวใหม่ เรียกว่ามีให้พูดถึงตลอด ตามสไตล์หญิงสาวที่เพียบพร้อมไปด้วยชื่อเสียงและหน้าตา แต่อดีตคู่รักของสาวใหม่ที่ฮอตและมีแฟนๆตามเชียร์มากที่สุด คงไม่พ้นโจจิรายุทธที่ตอนนั้นโด่งดังด้วยกันทั้งคู่ เหมาะสมราวกับกิ่งทองใบหยก แต่รักครั้งนั้นก็ไปไม่ถึงฝัน ทั้งคู่ได้เลิกรากัน ท่ามกลางความเศร้าของแฟนๆที่ตามเชียร์หลังจากที่สาวใหม่ได้แอบไปออกอัลบั้มจนโด่งดัง ก็ได้หวนกลับมาเล่นละครอีกครั้ง ในบทบาทของอาโป ในละครเรื่องดัง วังน้ำวน ในปี 35 ที่ได้เล่นร่วมกับสาวมาชาและณหทัยพิจิตรา ซึ่งในบทบาทของอาโป ซึ่งใหม่เจริญปุระสามารถทำให้ตัวละครตัวนี้ดีเยี่ยม จนสามารถดึงคนดูให้หลุดเข้าไปในสิ่งที่เธอกำลังถ่ายทอดได้อย่างหมดหัวใจ แม้จะไม่ได้เอ่ยปากเรียกว่าแฟน แต่สาวห้าวคนนี้ก็ดูแลกันมาถึง 21 ปี รู้จักกันมาตั้งแต่คนนั้นยังไม่จบปริญญาตรี จนในที่สุดก็ได้มาเป็นผู้จัดการส่วนตัว สาวใหม่บอกว่าเราดูแลกันทุกเรื่อง ทั้งเรื่องงาน เรื่องแม่ รวมไปถึงเรื่องของน้องหมา